ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เข้ามาในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เนี่ยก็จะมานำเสนอในเรื่องของการฝึกอ่านภาษาลาวนะคะ แต่วันนี้จะไม่ได้มาเน้นลึกลงไปอะไรมากมายนะคะ จะมาสอน ทุกคนนะคะ ฝึกอ่านแบบคร่าวๆนะคะ เพราะว่าภาษาลาวเนี่ยคล้ายคลึงกับภาษาไทยมาก เพียงแค่บางตัวอักษรเนี่ยเราอาจจะงงๆหรือสับสนนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ ก็แนะนำตัวก่อนเลยแล้วกันเนาะค่ะ ชื่อออยนะคะ ก็มาจาก เป็นแอดมินมาจากเพจ Hukna ThaiLaos นั่นเองใน Facebook นะคะสำหรับใครที่ไม่รู้จักนะคะ ก็หลายๆคนยังไม่รู้จักนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะเปิดเพจได้ไม่นานนี้เองนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยละกันค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไป ดูกันเลยดีกว่านะคะ แต่วันนี้จะมาสอนในการฝึกอ่านภาษาลาวของคำคมนะ เอาภาพมาจากใน Google นะคะ มาลองฝึกแปลไปพร้อมๆกันดีกว่า ก่อนที่เราจะไปฝึกแปลกันนะคะ เราก็จะมาดูพยัญชนะในภาษาลาวซะก่อนเนาะว่ามันมีกี่ตัวนะคะ พยัญชนะในภาษาลาวเนี่ยมี 26 ตัวบวกอีกหนึ่งก็คือ รอเรือนี้เองนะคะ ก็คือ สำหรับภาษาไทยมีตั้ง 44 ใช่ไหมคะ เยอะมากมายทีเดียว แต่ภาษาลาวเนี่ยก็ เหมือนจะ เท่าภาษาอังกฤษประมาณนั้นเลยนะคะ แล้วก็จะมีของเขาเนี่ยก็จะมีสระพยัญชนะผสมด้วย 6 ตัวนะ เราลองมาดูกันนะคะ ก็เทียบกันเลยนะคะกอไก่คล้ายๆกันแต่ว่ามีหัว ของภาษาลาวเนี่ยจะสังเกตดูของเขาจะมีหัวกันหมดเลยนะคะ มีหัวหมดเลยไม่มีตัวไหนที่แบบไม่มีหัวนะ ดูดิ ใช่ไหมดู นะ มีหัวหมดเลย อ่ะกอไก่คล้ายๆกันค่ะ เขียนแบบนี้แต่มีหัวม้วนเข้าแล้วก็ชึกออกมาอย่างนี้ ขอไข่จะเป็นในลักษณะคล้ายๆกันแต่เหมือนเวลาอ่านเราอ่านแบบตะแคงอีกมุมนึงนะ อันนี้ขอไข่นะ คอควายนะ อันนี้ก็คือ ม้วนเข้ามาอย่างนี้นะคะ แบบบางคนเนี่ยจะมองเผินๆเนี่ยจะเอ้ยอ่านเป็นถอถุง แต่ไม่ใช่นะ คอควายนะ ตรงนี้คือคอควาย อ่ะ งองัว ก็คืององูบ้านเรานะคะ ก็จะม้วนคือม้วนหัวนะคะ แล้วก็ลงมายาวๆนะคะ ยาวหน่อยนึงแล้วก็โค้งมานิดนึงอย่างนี้นะคะ คล้ายๆกันค่ะ จอจานสอเสือก็เหมือนเวลาเราเขียนเร็วๆเขียนหวัดๆนะคะ ก็จะม้วนหัวฟุบเข้ามาให้อย่างนี้ ซอโซ่นะคะ ก็จะ เหมือนลักษณะของขอไข่บ้านเรานั่นแหละ แต่ว่า ซอโซ่ก็คือ ลากลงมายาวหน่อยเท่านั้นเองยาวกว่าขอไข่หน่อย นะคะนี่สอเสือ เขาเนี่ยจะไม่มีชอช้างนะคะบ้านเราจะมีชอช้างใช่ไหมแต่ของเขาเนี่ยเป็นซอช้างนะซอช้าง แล้วก็อันนี้ยอยูนะคะก็คือยอยักษ์ เขียนเหมือนกันเลยดอเด็กนะคะเหมือนกันแต่ดอเด็กบ้านเขาเนี่ยจะ หัวจะอยู่ด้านล่างเลยแล้วก็ม้วนขึ้นมาอย่างนี้ นะ อันนี้ตอตาคล้ายๆกันเลยค่ะ อันนี้ ถอถุง นะ ก็เนี่ยเราจะเอามาสับสนกับตัวเนี้ยเพราะว่าบ้านเรามันจะเขียนแค่นี้ใช่ไหมแต่ของเขาจะลากลงมายาวๆแล้ว ก็งอขึ้นนิดหน่อย นะมีหัวตรงนี้ นะอันนี้นะคะส่วนนอหนูเนี่ย นอหนูบ้านเราจะเขียนแบบนี้ใช่ไหมคะแต่นอหนูบ้านเขาคือ จะเขียนแบบในลักษณะของแบบนี้นะ ให้จำไว้นอหนูกับมอม้าอย่าสับสนกันนะคะนอหนูจะแบบนี้หัวกลมบน มอม้าหัวกลมล่างอย่างนี้นะคะอย่าสับสน ปอปลา บอยไม้ปอปลาผอผึ้งคล้ายๆกันนะคะ แล้วก็คล้ายๆกันหมดเลย นะหอหีบเขาจะเขียนอย่างนี้ บ้านเขาคือขอหาดนั่นเองนะคะ นี่ ก็คือออ่างคล้ายๆกัน ส่วนที่เราจะสับสนก็คือ2ตัวมีฮอเฮือนกับรอเรือนั่นเองนะคะ คล้ายๆอย่าสับสนนะฮอเฮือนก็คือ หัวมันจะตวัดขึ้นปึ๊บใช่ไหมรอเรือหัวตวัดลงอย่างนี้ ส่วนคำว่าฮัก นะคะฮัก ของเราจะเป็นรักอย่างนี้ใช่ไหมของเราจะใช้ตัวนี้ แต่ของบ้านเขาเนี่ยฮักก็คือเขียนตัวนี้นะคะ ไม้หันอากาศแล้วก็กอไก่ แบบนี้นะคะ ส่วนพยัญชนะผสม ก็จะมี6ตัวนะคะก็เป็นเหมือนคำควบคำ อย่างเงี้ยไปเลยนะคะหองอหอยอหอมอหอนออย่างนี้นะคะ ลักษณะนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูของจริงที่ในคำคมดีกว่า ค่ะสำหรับ สระในภาษาลาวนะคะคล้ายๆไทยเลยเหมือนเลยมีสระอีแต่เขียนแตกต่างกันนิดหน่อยสระอาจะเป็นในลักษณะมีหัว นะ เหมือนกันเลยสระอึสระอือ สระอีแบบนี้สระอีก็มีขีดสระอึ มีจุดข้างในคล้ายๆกับสระอีนะคะแต่ว่ามีจุดข้างในสระอือ คล้ายๆสระอีแต่มีจุดข้างในอย่างนี้นะคะ คล้ายๆกัน นี่สระอสระอเขาคือ ของที่ลาวเนี่ยเขาจะ บางจะมีบางคำเท่านั้นที่ลงท้ายด้วยออ่างแต่ส่วนมากจะไม่มีนะคะจะเขียนเป็น วงกลมข้างบนแบบนี้ สระเอสระเอนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า สำหรับคำคมแรกนะคะ มาลองฝึกแปลไปพร้อมๆกัน หึงหวง นะ อันนี้หึงสระอึใช่ไหมคะ สระอือ สระอือหึง ของเขาของเราจะเป็นหึงสระอึใช่ไหมของเขาจะหึง อ่านหึงหวง หอ หอหีบ วอ อวอแหวนงองู มันคล้ายๆภาษาไทยมาก บางคำเนี่ยเดาได้เลย บางคำไหนเราแบบงงๆ แต่เราสามารถเดาได้จากบริบท ก็คือคำข้างหน้าคำข้างหลังเราสามารถเดาได้นั่นเองนะคะ หึงหวงหลายเกินไปนะคะ อันนี้หอรอนะคะ ถ้าเขียนในลักษณะนี้คือเป็นหอรอ หอหีบแล้วก็รอลิง เป็นคำควบหอรออายอหาย หลาย เกินไปนะคะ ก็คือหึงหวงมากเกินไป เห็นไหมคะ อันนี้นอหนู นอหนูจะหัวกลมบนนะ ของภาษาลาวเนี่ยจะบอกเลยว่าเขาอ่านแบบ ตรงตัว เขียนแบบตรงตัวนะคะ ของไทยมันจะมีแบบว่า เขียนในลักษณะแบบ ยอหญิง รอเรือลงท้ายอะไรเงี้ย แต่ของที่ลาวคือเขาเขียนตรงตัวเลย คล้ายๆกับคำสะกด ของที่ไทย ของภาษาไทยนั่นเองนะคะ อาจบ่แม่นวิธีบ่งบอก วิธีอ่าน อาจก็ออาดออาจนี้บอกก็คือไม่เขียนอย่างนี้เห็นไหมคะ ไม่มีออ่างข้างหลังนะ เขียนอย่างนี้บอกก็คือบอสระอวงกลมข้างบนแล้วก็ไม้เอก แม่น บอแม่น วิธีบ่งบอก เห็นไหมบ่งก็คือภาษาลาวเนี่ยเขียนตรงตัวเลย บ่งก็บอโอสระโอนี่ขึ้นไปข้างบนเลยเห็นไหมคะ ของไทยเราไม่มีสระโอแบบเขียนออกมาให้เห็นชัดใช่ไหม ของไทยเราจะเป็นบอไม่เอกงออย่างนี้ แต่ของเราบอโอก็คือไม่หันอากาศ แต่เป็นกลับหัว แล้วก็ไม่เอก แล้วก็งองูค่ะ บ่งบอกถึง ก็คือถึงสระเอิงนะคะ สระเอิง ถึงความฮักนะ คอควายนะคะ หลายหลายคนถ้ามองเผินๆเนี่ย ถอถุงแน่นอนยังไง มองยังไงก็เป็นถอถุงเนี่ย แต่ไม่ใช่นะคะ อันนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นคอควายนะ ถ้าเป็นถอถุงจะ ขีดลงมา แต่ก็เขียนไม่เหมือนกันอีก นะคะ ถ้าเป็นถอถุงนี่คือตัวนี้เลยนะคะ ถอถุง แล้วก็ ม้วนหัวออก ขีดลงมาอย่างนี้ ความฮักที่แท้จริง เห็นไหมคะ จริงก็คือจริงไม่มีรอเรือแบบเรานะ อันนี้จริงก็คือจริงเลยนะคะ เพราะก็คือเพราะเห็นไหมคะ ต่างกัน ต่างกับของไทย คือรอเรือไม่มี เพราะ ถ้าเจ้า คิดถึงนะ อันนี้อ่านเป็นแบบไทยๆให้ฟังนะคะ เพื่อแบบว่าหลายๆคนเนี่ยแบบ ยังฟังไม่ออกอะไรเงี้ยค่ะ เพราะถ้าเจ้าเห็นไหมคะ เจ้าสระเอา เห็นไหม มันก็จะเป็น ไม้หันอากาศคว่ำ ถ้าพูดแบบง่ายๆนะคะ ก็ไม่ถูกข้างบน สระอา ถ้าเจ้าก็คือถ้าคุณนะคะ คิดถึงแต่ความต้องการของตัวเอง สระอัว เราก็บอกไปแล้ว นะคะ สระอัวคือแบบนี้ ตออัวตัว งออัวงัว เขียนในลักษณะแบบนี้นะคะ เองแต่บอกเคยคิดถึงความรู้สึกของฝ่าย ก็คือของอีกฝ่ายแหละ เขาอาจจะ ภาพนี้อาจจะเขียนตกไปนะคะ อันนี้ไปหามาจากใน Google นั่นเอง แล้วก็เอามาแปลให้ฟัง เขาบอกเอิ้นว่า เขาบอกเอิ้นว่า สำหรับใครที่แบบยังอ่านไม่ค่อยคล่องก็ค่อยๆจับคำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ดูความแตกต่างว่า มันแตกต่างจากภาษาไทยยังไงนะ ว่าความฮักที่แท้จริง แต่เขาเอิ้นว่าการเห็นแก่ตัว นะคะ เห็นสระเอะ อย่างนี้ค่ะ ไม่ใช่หัวลงนะ สระเอะจะเป็น ไม้หันอากาศขึ้นไปอย่างนี้ เหมือนของไทยนะคะ เหมือนของไทย ไม้หันอากาศขึ้นมาอย่างนี้ ส่วน เจ้า จออะ จอเจ้า จอเอา นี่จะเขียนแบบหัวลงอย่างนี้นะ เห็นเฮ็ด คำว่าเฮ็ด ก็เป็นแปลว่าทำ จะเขียนในลักษณะแบบนี้ แต่เปลี่ยนตรงนี้เป็นฮอ นะ แล้วก็ นอ แล้วก็ดอนอนเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นตัวดอเด็กอย่างเงี้ยนะคะ มาดูอันนี้ อย่าเบิ่งความจริงใจ ก็คืออย่าเบิ่งเนี่ยคือดูนะคะ แปลว่าดู อย่าเขาจะเขียนอย่างนี้ ยออายาไม่เอกอย่าเลย ของเราจะเป็นออยอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ๋อ อย่าเบิ่งความจริงใจ เพียงผ่านตา เราเห็นรูปแบบของคำว่าเพียงละ คำว่าเพียงนะ นี่ใช่ไหมคะ เพียง คำนี้ คือสระเอียของภาษาลาวเนี่ย คือตัวนี้ ตัวนี้ นะ ตัวนี้ลากยาว ตัวนี้ลากยาวไม่ใช่รอเรือนะ ตัวนี้ลากยาว พอ เอีย งอ เพียง ของไทยเราจะเป็นแบบนี้ สระเอีย ใช่ไหม แต่ของเราจะเป็นแบบตัวเดียว ผ่านตา แต่ให้เฮียน เห็นไหมคะ มาอีกอะ เฮียน สระเอีย เห็นไหมมันจะต่างจากรอเรือนะ จะหางจะลากยาวลงมานะคะ ตรงช่วงนี้จะกว้างนะคะ เฮียนฮูด้วย เวลาที่ผ่านไปนั่นเอง อย่าทิ้ม ก็คืออ่านแบบไทยๆเลย อย่าทิ้มคน ก็คือทิ้งนะคะ ทิ้ม ก็คือทิ้งนั่นเอง คน คอ โอ คอ โอ นี่ โอ นอ คน ที่ เขา สระเอา บอกแล้ว สระเอา ฮัก เจ้า ก็คือ นี่เห็นไหมคะ เจ้า เอา เจ้า เอา เจ้า ไม่โทเจ้า ก็คือ อย่าทิ้งคนที่เขารักคุณ เจ้าก็คือคุณ แล้วไปหาคนที่เจ้าฮัก ก็คือ แล้วไปหาคนที่คุณรัก เพราะอาจมีมื้อหนึ่ง ก็คือวันหนึ่งมื้อหนึ่งนะคะ นี่สระอึ สระอือ มื้อ หนึ่ง นะ เพราะอาจมีมื้อหนึ่ง ลาวก็นะคะ ไม่ใช่ก็แบบนี้นะ ไม่ใช่แบบว่าภาษาลาวจะเขียน คำสะกดของไทยคือก็อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบนี้นะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ อย่างนี้ไม่ใช่ อย่างนี้นะคะ ส่วนมากภาษาลาวเนี่ย จะไม่ลงท้ายด้วยออ่างนะ จะเป็นอย่างนี้ สระอไม่เอกกอ แล้วก็จะทิ้งเจ้า ก็คือ แล้วก็เขาจะทิ้งคุณนะคะ ไปหาคนที่เราฮักเช่นกัน สระเอกนะคะ สระเอก อย่าทิ้งคนที่เขารักคุณ แล้วไปหาคนที่คุณรัก เพราะอาจมีวันหนึ่งเขาก็จะทิ้งคุณไปหาที่เขารักเช่นกันนะ ต่อไป อันนี้บางคนยังอ่านแบบว่าบางคนดูไม่ค่อยถนัดตาเท่าไหร่ เพราะว่าอันนี้เหมือนจะเป็น ฟอนต์ที่มีลูกเล่นขึ้น มีการประยุกต์ขึ้น เหมือนบ้านเหมือนที่บ้านเรานะคะ มีการแบบ ทำฟอนต์ให้ดูแบบวัยรุ่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีหลายฟอนต์ ก็หามาเป็นฟอนต์ที่พอจะแบบ อ่านแล้วก็มองให้เห็นแบบเข้าใจง่ายสำหรับคนที่เริ่มต้นนะคะ อันนี้แปลหอ หากพอเห็นไหมคะไม่ใช่คิดว่าจะเขียนพออย่างนี้ ออ่างอย่างนี้นะไม่มีนะของที่เราคือเป็นสระออย่างนี้นะข้างบนแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวพยัญชนะ หากพอมีกำลังนะ อย่าไปหวังพึ่งไผ ต่อหน้า มันคือน้ำใจ ลับหลังไปคือ หนี้บุญคุณเห็นไหมคะไม่มีอนะตรงนี้ไม่มีอ คือก็คือพออือคือสระอืออย่างนี้เลย หนี้บุญคุณ ไปค่ะ ต่อมา เหนือฟ้าคือความเพียรใส่เอียมาให้เห็นละ ตรงนี้มาให้เห็นอีกแล้ว เหนือฟ้าหอนอเอือสระเอือนะคะสระเอือ สระเอือ เหนือฟ้าคือ ความเพียรเหนือความรู้ที่เฮาเรียน สระเอา สระเอานี้ คือความพยายามเห็นไหมคะเขาจะเขียนแบบ คำสะกดเลยพยายาม ไม่ใช่พยายามแบบของเรา นะคะ ก็ภาษาลาวจะง่ายๆบางคนเนี่ยเรียนภาษาลาวไปเยอะเยอะมากๆเยอะแบบชนิดที่ว่าพูดได้ละเขียนได้ละเขียนคล่องละพอทีนี้จะไปเปลี่ยนเขียนเป็นภาษาไทยบ้างเอาลืมไปเขียนเป็นคำสะกดภาษาลาวเลยนะคะบางคนก็ เผลอๆลืมๆบ้างก็มี มาดูคำคมต่อมา หากท่าน อันนี้ฟอนต์ก็จะแปลกตาไปหน่อยนึงก็เป็นเหมือนฟอนต์ประยุกต์ให้ดูแบบ วัยรุ่นขึ้นหรือดูแบบว่าอาร์ตหน่อยอะไรเงี้ยหากท่านเดินตาม เห็นไหมคะมอม้า คือมอม้าที่ของที่เราเนี่ย อันนี้มันเป็นแบบว่าฟอนต์แบบ ประยุกต์นะ หลายคนเนี่ยอาจจะแบบว่า ดูแล้วอ่านไม่รู้ใช่ไหม ถ้าเขียนเดียวๆไม่รู้ว่าคือตัวอะไรแต่ดูโดยรวมสิเดินตามแน่นอน มอม้าที่ลาวนี้ใช่ไหม ก็มีอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน หลายคนก็จะเขียนเร็วๆเขียนเร็วๆเขียนแบบเขียนเร็วๆอ่ะ ก็มีนะ เดี๋ยวอันนี้เรายังไม่บอกเพราะว่า มันจะเจาะลึกลงไปอีกอันนี้มาฝึกอ่านคร่าวๆให้ฟังเฉยๆนะคะ หากท่านเดินตามรอยเท้าก็คือไม่ใช่ว่าหยาบนะคะ รอยตีนคำนี้ รอยตีนคำนี้ไม่ได้เป็นคำหยาบนะ ภาษาลาวตีนก็คือเท้านะคะ ตีนคือเท้า ไม่ใช่ว่าเป็นคำหยาบ อุ๊ยทำไมเขียนหยาบ ทำไมพูดหยาบจัง เราอย่าเอาภาษาของเราไปเป็นบรรทัดฐานของภาษาของเขานะ ตีนก็คือตีน ตีนก็คือแปลว่าเท้าของภาษาไทย ของคนอื่น ท่านจะบ่มี เห็นก็คือก็จะไม่ได้เห็นนะ รอยตีนของตัวเองนั่นเอง ต่อมา ถ้าเจ้าเป็นแฟนที่ดีอยู่แล้ว ถึก สระอือ ถึก ถึก คำนี้เท่ากับถูก แฟนทิม ทิม ทิม นะ บางคนอ่านแบบว่าออกเสียงไม่ถูกอย่างเงี้ย ถือแฟนทิ้งนั่นเอง กะบ่ต้องเสียใจมาให้เห็นละคำแปลกขึ้นมา คือคำว่า เสีย บางเรา บางคนนะ อ่านเสยนะ บ่ต้องเสยใจ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่เสยนะ ก็คือสระเอียภาษาลาว สระเอียภาษาลาวนะ อย่างนี้เลย สระเอีย ไม่เหมือนของไทย ไม่ใช่แบบนี้นะคะ ภาษาลาวไม่ได้เขียนเสียแบบของไทยนะ เขียนแบบนี้นะ เหมือนคำ ว่าเบียร์นะคะ ที่ลาวเนี่ยเขานิยมเบียร์ใช่ไหม เป็นเบียร์ลาว เวลาเราไปประเทศลาวหรือเราเห็นโฆษณาเบียร์ลาวเราจะอ่านเบยลาว ไม่ใช่เบยลาวนะ <laughs> เบียร์ลาว เขียนอย่างนี้ เบียร์ก็บอ บอ บอเบียร์ เขียนบอเอียเบียร์อย่างนี้เลยนะคะ เสียก็เหมือนกันเสียใจ แล้วก็ปล่อย ไม่มีปรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่มีปรอ ไม่เอกยอ อยอย่างนี้ไม่มีนะ ปล่อยก็คือปล่อย ไม่ได้มีคำควบกล้ำแบบเรา มันไป คิดซะว่า หมาเปลี่ยนเจ้าของ เห็นไหม สระเอียตอนแรกเราอ่ะ ตอนแรกที่ผ่านมามันยังไม่มีอันนี้ใช่ไหม ยังไม่มีไม้เอก นี่เราก็ใส่ไม้เอกตรงนี้ ปอ เอียนอไม้เอกเปลี่ยน หมา เราเริ่มเห็นคำควบเขาละ คำควบ ก็คือหอมอ หอหีบ นี่เห็นไหม ลักษณะเหมือน ลักษณะคล้ายหอหีบลงมาอย่างนี้ ส่วนจะเขียนควบมอ ปึ๊บ อย่างนี้เลย มอ หอ ส่วนถ้าจะเขียนนอ นอ ยังเขียนยังไง เขียนยังไง ไปลอง ไปฝึกไม่บอก ไปลองดูก่อนหน้า นอ ก็นี่ไง นอ นี่ไง ลองไปฝึกเขียนนะคะ หอมอเปลี่ยน หอมอ หมา เปลี่ยนเจ้าของ จะย้อนกลับไปให้ดู หอนอเขียนอย่างนี้ เห็นไหมคะหอนอ หอมอเขียนอย่างนี้ เห็นไหมคะ หอรออย่างนี้ค่ะ หอรอ ต่อไปนะคะ การสร้างภาพสร้างเขาเขียนตรงตัวเลยสออางอสางไม่โทสร้างพออาบอภาพนะ มันก็เป็นเพียง การสร้างความงามจากภายนอก จากภายก็คือภายใด ของเราจะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ เขาจะเป็นพอพาน เปลือกอย่างใดมันก็คือเปลือก ปอเอือกก็เปลือก อย่างใด มันก็คือเปลือก ต่อให้งดสระโอเรามักจะลืมนะเวลาเราไปเขียนภาษาลาวเขาก็งอโอดองดเลยอย่างนี้ ไม่มีสระโอข้างบนเลย อย่าลืมนะคะ งามเพียงใด สุดท้ายมันก็ถูกปอกอยู่ดี การสภาพมันก็เป็นเพียงการสร้างความงามจากภายนอก เปลือกอย่างไรมันก็คือเปลือก ต่อให้งดงามเพียงใดสุดท้ายมันก็ถูกปอกอยู่ดี ค่ะ วันนี้ก็จบ การฝึกอ่านภาษาลาวจากคำคมเพียงเท่านี้เนาะสำหรับใครที่ อยากจะให้สอนอะไรเพิ่มเติมหรือว่ารวมถึงแนะนำติชมกันได้นะคะ ที่ใต้คลิปนี้ในคอมเมนต์ ใน YouTube นี้นะคะ ค่ะสำหรับใครที่อยากติดตามใน Facebook ก็สามารถเข้าไปได้เลยนะคะ ที่เพจ Hukna ThaiLaos พิมพ์เป็นภาษาไทยนะคะ ในช่อง search หรือว่าจะพิมพ์ในบน URL นะคะว่า facebook.com/HuknaThaiLaos เป็นภาษาอังกฤษตามนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe ในวิดีโอนี้แล้วก็ในช่องทาง YouTube นี้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่ต้องการที่จะ ให้สอนอะไรเพิ่มเติมเป็นภาษาลาวก็ ยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ